กระตุกต่อมเผือกแรงมาก เต๋าทีวีพูลโพสต์มากหลัง ป้าแมวดาวพระศุกร์ ออกมาแฉดาราสาวลากไส้แรงแบบไม่ไว้หน้า จากกรณีของป้าแมวดาวพระศุกร์หรือรุ่งกาญจน์ดาวเด่นจามาพรนอนเนทันทคาตล่าสุดได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่ามีบางคนป้าแมวขอไม่ออกชื่อตัวเขาย่อมรู้ดี ก็ไปออกสื่อว่าดูแลป้าแมวจะต้องดูแลป้าแมวจนตลอดชีวิต ซึ่งเขาไม่ได้มาดูแลอะไรเราเลยเขาออกสื่ออยู่เรื่อยคนก็เข้าไปชมสวยแล้วยังใจดี ขอโทษนะคะแม้แต่สลึงเขาก็ไม่เคยออกให้เลยสักบาท ไปออกทำไมว่าดูแลป้าแมวตลอดไม่อยากให้ป้าแมวลำบากไปออกทำไมไปออกอย่างนั้นคนอื่นที่เขาอยากจะช่วยเหลือเราเขาก็เข้าใจผิดว่าเรามีคนช่วยเหลือแล้วคนที่ช่วยป้าแมวตอนนี้มีอยู่3คนคุณอ้ำคุณบุ๋มกับผู้ไม่ประสงค์ออกนามอีกหนึ่งคนเป็น FC ป้าแมวเขาช่วยป้าแมวมาตลอด ถ้าโทรหาบุ๋มบอกป้าแมวไม่มีเงินกินข้าว เขาโอนมาเลยอ้ำถ้ารู้ปั๊บว่าป้าแมวไม่สบายเขาโทรมาเองเลยมาถามป้าแมวเป็นยังไงบ้างคะไม่สบายตรงไหนมีเงินใช้หรือเปล่าบางทีเราเกรงใจก็บอกว่ามีค่าอ้ำก็จะบอกว่ามีได้ยังไงอ้ำให้ไปนานแล้วมันก็ต้องหมดแล้วเขาก็โอนมาให้ที่ป้าแมวไปเข้าโรงพยาบาลรอบที่ผ่านมาอ้ำก็เป็นคนจัดการให้ อ้ำเขาสวยทั้งภายนอกภายในจริงๆล่าสุดเต๋าทีวีพูลก็ได้ออกมาโพสต์ทันที โดยได้ระบุว่า ยอจารนอหมอนอจะแม่เขียนชื่อเธอค่ะทำเอาชาวเน็ตตาอมเผือกกระตุกเลยทีเดียวต่างพากันเดาไปต่างๆนานาว่าคือใคร